สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการนะคะ ปรับหน้าจอให้ดูสวยงามขึ้นและดูง่ายขึ้นนะคะ ดูมุมมองของกราฟ ดูมุมมองของอินดี้ได้สวยงามขึ้นอ่ะโอเคนะคะ วิธีการนะคะ โอเค ในมุมโซนของด้านบนนี้ก็ดูโอเคเรียบเอ่อดูสบายตาแล้วนะคะ แต่ในโซนด้านล่างเห็นไหมคะ มุมมองของ แมค ดี หรือค่า Sto อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันดูแบบดูไม่ชัดนะคะ วิธีการเรามาขยายตรงนี้ค่ะ ถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่รู้ลองดูคลิปนี้ค่ะนะคะ กดหนึ่งครั้งเห็นไหมคะ แมค ดี ค่าอ่า แมค ดี ค่านี้ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ เห็นไหมคะ ดูชัดขึ้นนะอ่าเส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มลงมาเราเห็นชัดเลยว่าโอเคเขาตัดแล้วนะคะ อันนี้คือมุมมองจะชัดขึ้นนะคะโซนด้านล่างถ้าเราใช้เป็น Sto หรือค่าอื่นๆนะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ กดหนึ่งครั้งเพื่อขยายเห็นไหมคะ มุมมองก็จะชัดขึ้นเนาะดูแล้วสบายตาขึ้นแต่นะคะ ถ้าใครที่มองแล้วอ๋อยังเล็กอยู่นะคะ แนะนำเห็นไหมคะ มุมขวาด้านล่างกดได้เลยค่ะ กดหนึ่งครั้งเห็นไหมคะ ลักษณะของกราฟก็จะดูเต็มจอแล้วดูง่ายและชัดขึ้น มุมมองก็จะชัดขึ้น สามารถ zoom in zoom out ได้ปกติเห็นไหมคะ เราก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ แมค ดี หรือ Sto มันตัดชัดเจนเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มุมมองของกราฟด้านบนก็จะเหมือนจอใหญ่ขึ้นนะคะอ่ะโอเค วันนี้ขอแนะนำเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวหาหาวิธีการดีๆ อะไรดีๆ สิ่งดีๆ มานำเสนออีกครั้งหนึ่งโอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ